สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวแบงค์พันของประเทศเวียดนามรุ่นเก่านะครับผม มันจะเป็นไม่ก็นี่ครับผมเห็นไหมทุกคน แบงค์พันของของประเทศลาวนะครับผม ไม่ใช่ดิของประเทศเวียดนามทุกคนพูดผิดนะครับผมแบงค์พันของประเทศเวียดนามนะครับผมเห็นไหมทุกคน นี่นะครับผม เป็น อี พี สามแล้วนะครับผมนี่ ข้างหลังเป็นอย่างนี้เป็นรูปช้างนะครับผม อันนี้บอกก่อนไม่ใช่แบงค์ไทยนะครับผมเป็นแบงค์เวียดนามนะครับผม เห็นไหมทุกคน เป็นแบงค์เวียดนามรุ่นเก่านะผม เห็นป่ะทุกคน นะครับเห็นไหมทุกคน นี่ นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผม ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อันนี้ระดับความเก่าประมาณ สามสิบ ปีนะครับผม อาจจะได้ยินเสียงเสียงสุนัขก็ขออภัยด้วยนะครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ